สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Survivalists นะวันนี้ผมมาเล่นกับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งเนาะ
ยังไงนี่ยังไงนี่เชื่อกันตาไม่ได้มี่ยังไงนี่
เดี๋ยวจริงๆผมเคยเล่นไปก่อนนะแต่ตอนนี้ผมมาสร้างเซิร์ฟใหม่
กูแก้ชื่อตัวเองไม่ได้ด้วย
มาเริ่มใหม่หมดเลย
ไอ้กล้องมึงวิ่งมากี่ด่านได้กี่เหรียญ
นี่ยังยังไม่ได้คราฟของคราฟอะไรเลย
กูวิ่งมาสี่ด่านได้ศูนย์จุดหนึ่งเหรียญอะ
เริ่มใหม่หมดเลย อันนี้ตอนแรกก็จะมีของมาให้เนาะ
พูดจริง
ของเรามาให้แล้วก็ เล่นผมอาจจะ speedrun นิดนึงนะเพราะผมเล่นเป็นแล้วเดี๋ยวผมจะสอนไปทีละขั้น
ได้โคตรน้อยเลย
อ้าวทำไมมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นหลอดเลือด อ่าสวัสดีครับผมมาละเมื่อกี้เซิร์ฟมีปัญหาตีของไม่แตกนะ ผมไปรีเซิร์ฟมาละ โอเคอย่างแรกก็ตีต้นมะพร้าว
แพดดี้เป็นของคริปโตใช่ไหมเฮียไอรูมอะ
มันไม่ยอมลองเล่นเลยมันบอกมันปรับไอ้แบบไม่
โอเค เก็บมะพร้าวมา
โชว์ใหม่เนาะ
แล้วก็มาตีหิน
พูดแล้วเอาสักหน่อยวะ
เราต้องคราฟขวานก่อนนะอย่างแรกจะได้ไวขึ้น
อะไรวะ เสียงกระตุกจัด
คริปโตอะ
กด spacebar ค้างเพื่อการเก็บของนะครับเดี๋ยวกดตัว
ปรับหน้าเข้าเข้าใหม่ไม่ไม่ต้องเข้าละหน้าดู
C ดู อ่าของต้องปลดล็อกแล้ว
แบบมันจะ กดโดนแล้วไปเลยเหรอ
มันดีกว่าที่คิด
อ่าอันนี้คือคอนไว้สร้างนะครับ
มันดีกว่าหัวใจ
ต้องจะดูยังไงไม่รู้อะ
โอเคปลดล็อกมาอันนี้เป็นไม้ไว้ตีเนาะยังอย่าเพิ่ง เก็บหญ้าสามอันหญ้าเก็บตรงนี้นะครับ
อ่านคลิปนี้เนี่ยอ่านคลิปนี้เนี่ย
อ่าแล้วอ่าแล้ว นี่ไงหญ้าได้จากต้นไม้
ตีได้ยัง ไอ้มี่แล้วแล้วไงกูตีของไม่ได้เนี่ย
ครับ
ไอ้อาร์ตมึงเห็นหมดใหม่ไหมไอคอนโทรอะมันคืออะไรวะ
ได้ดี มันมีของตียังเอาไปดิ
เก้าเก้า
มันไม่มี
ฮะ
เก้าเก้า
อะไรเก่า
เก้า เก้าจุดเก้า
เอามือเปล่าไปตีเหี้ยมันตีไม่ได้ใช่ไหม
ๆไอไอ เอาคอนโทรไอแบบสุดท้ายแล้วนะ
อ้าวเหรอ
เออ
เดี๋ยวไปนึงกูคราฟของก่อน ทำ speedrun
อ๋อใครเข้ามาเนี่ย มันไปเชิญใครมาอ่ะ
ไหน
ไม่เกี่ยมันเข้ามา
อ๋อ เพื่อนไอ้ญี่ปุ่นไงญี่ปุ่นอะมันจะเล่นกับมันว่ะ
เอามาดิลองเล่นสักตา
โอเค สร้างเตียงดีกว่าผม กดตัว R มันจะเป็นการ
Play with my friend gonna join
คราฟของใหญ่ นะครับอันนี้คือเตียง มึงไปหาที่อยู่ดิ เอาใกล้ๆริมทะเลอ่ะ
อืม
ให้มันแบกเราหน่อย
ไอ้ต้นนี้มันจะได้ผลไม้ด้วยนะ
เจอลิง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 
นี่ครับตอนแรกมันจะมีลิงมาให้
โอ้ เจอลิง
ไอ้เหี้ยอยู่ดีไม่เข้ามาเองเลยนะ
มีลิงมาให้ตัวหนึ่งให้เราเล่น
กูงงว่ะ
จะได้ทำมันง่ายจะได้แบบ
มังกี้จีเนียส
เลย ดังคน
ตัวแบกไหมมันอะ
กูโง่ไปบอกให้นะ
จะได้ให้เราผจญภัยง่ายขึ้นนะครับ
เดี๋ยวมึงดู เดี๋ยวไปเล่นนะเดี๋ยวมาดู
เดี๋ยวมาหาที่ตั้งรกรากก่อน น่าจะใกล้ริมทะเล
ไปบอกว่าอยากชอบหน่อย
อืม ใกล้ริมทะเลมันจะดีอยู่อย่างนึงครับ เวลาปลูกอ่าปลูกผักผลไม้อย่างเงี้ยครับ ลิงมันจะเป็นแบบวิ่งไปตักวิ่งอะไรให้
เป็นแบบใหม่
เข้าแล้วเข้ามาแล้ว
แถวนี้ก็ทำเลดีนะ
ได้ไหมเอาวะเนี่ย
เข้า
มีทราย ทรายถ้าเราขุดเราจะได้เป็นทรายมา ถ้าขุดดินก็จะได้ดิน
โอ้ยไอ้ไอ้นี่วางโดนมั่วเฮ้ยวางมั่วจะ
อ่า โอเค เอาทำเลตรงนี้ก็ได้
มาใหม่
เดี๋ยวของเคลียร์พื้นที่ก่อน
ที่ใหม่เหรอลง
เดี๋ยวเราคราฟเตียงก่อน
ที่แก้เออ
คราฟไว้แบบเป็นอันนี้เฉยๆ โอเค กด spacebar ในการวางแล้วก็ใช้ขวานในการตีนะครับ
อย่าให้มันออกนะ
มีตัวใหม่มา
จะจะดาวจะดาว
โอเค
ตอนนี้ผมได้ขวานแล้วนะฮะ
ต่อมาก็
ตายตาย
วางเป็นผ้าใบที่นอน
ผมไม่ได้ขวานเลย
นอน save ไว้ก่อน
กูขอวิ่งแม่
เข้าหลัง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 
ได้เตียงแล้วก็จะปลดล็อกของต่อไป
ขอวิ่งแม่ ถอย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 ไม่มีของไม่มีของ
กองไฟ spacebar เติมหิน กดคลิกในการตี
ของ
เติมไม้
ไอเดนแอชมันเนี่ย
หืม นกเวน
มันสแกนมันสแกนโดนเฉยเลย ไม่มีของถอยก่อนกระสุนไม่มีแล้ว
ต้องทำที่ตีเนาะ
มาแล้ว
ทำไมกูเข้าไอ้เนี่ยจำได้วะ
กินน้ำมะพร้าว ต้องเคลียร์
อ่า
โหตีไม่เข้า
ไหนวะ
มีสไนด์อ่ะอย่าไปวัดอ่ะ อาร์ติ๊กอะไรเนี่ย
ลองเล่นไป
โอเค กล่อง
ใครติ๊กอะไรวะ
ลองเล่นดูดิมันมันมัน
ไม้ ไม้ ไม้
ถ้ามีสไนด์ไปวัดมันเหรอ
ไปอะไรนะไปก่อน
อย่าไป อย่าไปวัดมัน
ก็บอกไปยาวแถบเซฟออกเลยว่าทำได้อยู่ก็ทำ
กลัวคนไม่เล่นไง
เริ่มเทมันเอาออกจริงนะ อุ้ยเกือบแตกไอ้เหี้ย
โอ้ย
เราสามารถให้ลิงช่วยตีได้นะ ด้วยการโยน
เว้ยกูขอ
กดตัว คิว โยน
นี่นี่ยายายา
ของให้มัน ให้มันเรียนกับเรา แล้วก็ตี
เข้าไปปั๊มในก่อน
เนี่ยไม่ช่วยเราตี
ยาเขามีเต็มเลย
โอเค
อันนี้กูหากระสุนส้มอยู่กระสุนไม่พอ
ได้ไม้มาเติมทำกล่องสมบัติ ผมจะเล่นแบบ speedrun เนาะ ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมรู้ผมจะมาตอบให้
คุมโดนยังไงวะกูไม่เป็นเลย
ดับเบิลยู เอส ดี นั่นแหละ
โอเคได้โต๊ะคามาแล้ว
ใช่ ดับเบิลยู เอ ดี มันตัวกู
ผมโดน
หิน หิน
อ๋อกด E ได้
หนึ่ง
อ๋อมันเอาโดนไปเฉยๆเลยเว้ยดูดิ
หินไม่พอ
Q อ๋อกด Q
ไม้ตัดต้นไม้
อ๋อนี่ไง
ทำเนี่ยเนี่ย
Q
ไหนวะ
ทำอะไร
<coughs> แถบบาร์เฮียเลย
อืมไม่ได้ทำเลย
โอเคเติมของโต๊ะครับ
อะไร
Navigation bar ปะ
ไม่แถบบาร์
อ๋อข้างบน
แท็กบาร์ใช่ไหมแท็กบาร์ใช่ไหม
ใช่
อืม
ขาดหินอีกประมาณสองก้อน
แล้วปืน airdrop เป็นไรไว้อาร์ต
ก็กด คิวดูของเลยนะเห็นไหมด้านซ้ายหินที่ตีหินมันใกล้จะพังแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวนะครับเผื่อให้มัน
เอาก่อแตกเฉยเลย เฮ้ยจะจะแตกจะแตกจะแตกเลยอะกูบอกให้อย่าแตกเลยอะ
แตกแตกแตก
นี่เราก็ตีของไปเรื่อยๆตีของไปเรื่อยๆช่วงนี้ช่วงฟาร์มนะ
ไอ้นี่กูแตกไอ้สัส
มึงสร้างบ้านอะไรอย่างนี้
ยัง
เอ้ามึงเป็นเหี้ยอะไรแตก
เอาดาวเฉยโดนแก๊สกูดาว
โอ้ กูแตกไอ้สัสเอ้ย
นี่เราได้ตัวคาร์มาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่แหลกว่าไอ้สัส
อาร์ตกูโดนยิงอาร์ต
เห็นไหม เรามีของคนใกล้ๆลิงก็จะวิ่งไปเก็บนะ
แตกแตกแตก
เมื่อกี้แบบลิงอันนี้มันแตกไปแล้วใช่ไหม
เพื่อนชุบเพื่อน
แต่ถ้าเราโยนทิ้งไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะมาเก็บเอง ถ้าของมันตีแตกไปแล้ว
rocket ไหนวะ
โอเคเราได้โต๊ะคราฟมาแล้ว
ข้างบนข้างบน tab bar อีกที ก็ไป tab bar มึงนั่นแหละ
ต่อมาโอเคมีเรือเราสามารถล่องล่องเรือได้
จังมาดิจัง ตายเลยเนี่ยชุบเพื่อนอยู่เนี่ย
วางไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังหลังนี่หลังนี่หลัง
อันนี้โต๊ะ
กูได้ยินเสียง
นี่หลังนี่
ซ่อมเตาเผา
ได้ยินเสียง
โต๊ะซ่อม
เฮ้ยไอ้นั่นที่ไหนนะ
มาทำอะไรหลังนู่นน่ะไอ้สัส
โอเคทำสามอย่างนี้ก่อนนะ
เออ
ไอ้พวกด้านบนนี่ยังยังไม่ต้องไป
ตอน
มาชาร์จ
ของตกแต่ง
นี้นะ ผมว่าเราต้องนี่นะ
มันยังไม่ยิงอ่ะ
โอเคเรามาทำเตาเผา ดินดิน มาดูโต๊ะครับ นี่ไงเราได้ทำขวานแล้ว
ดูนะ
What the fuck
โอเคแท่นไม้ก็สร้างจากไอ้นี้เนาะ
เราใจเย็นไม่ไม่สู้เว้ยแล้วมันเหลือคนเดียวดู
แล้วก็คราฟเชือก
แล้วไม่จะตายไปแม่งไม่สู้
อะไรมันวะ
โอเคเราได้ขวานตัดต้นไม้
ไอ้อาร์ตอันเป็นเลย
เริ่ม speedrun แล้วนะ
ไหนว่า rocket ไหนวะ
อันเป็นเลยอ่ะ
ข้างบนเลย มันเป็น tab bar ล็อกล็อกเก็ต
เออมาชุบทำไมเนี่ย
โอเคเราก็ทำอีกอันหนึ่ง
ปวดหัวมันหลายรอบนะ
ทัน
เอาไว้ให้ลิงใส่นะ
เฮ้ยปลดล็อกรางวัลความสำเร็จบะมี่
ของทันเหรอ
การส่งไอ้นี้ใช่ไหม
จู่ๆได้ achievement เฉย
จุบเก็บของเราเรียบร้อยละเปลี่ยนเกาะพอของพวก
เออ
เราใส่เชือกอีก
เต็ม
โอ้โหสร้างบ้านอย่างไกลไอ้มี่
ครับ ไม่มึงไม่ได้สร้างเตียงไง
จะมาเลยมาเลยไม่ต้องมาไม่ต้องส่งนะมาเลยมาก่อนมาก่อน
โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนอาวุธให้ลิง เนี่ยเราก็มาเก็บของชิลเลย
ไปไปไปเฮีย
มีลิงทำให้
หัวเลยว่ะ
เอาก็โยนให้มัน
ไปละกูจะแตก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 ขอเข้าบ้านเดี๋ยวขอเข้าบ้านขอเข้าบ้าน
อืม เห็นไหมตัดเร็วขึ้นแล้ว
เออเออ
รู้อะไรไหม
ต่อไปก็ทำที่ขุด
มันชูมือก็ไม่หนีนะไปยืนบวกแล้วไม่คลิกก็ไม่บวกคืออะไรก่อน
เหมือนเดิม
เราลบอันเก่าทิ้งเลย
นอนกัน
หินสองอัน
ใช่ไหมเนี่ย
รัวกูก็ย้ายย้ายไปอีกที่
โอเค หินไม่พอ
เก็บไว้ก่อน
เอาเก็บอันนี้มาก่อน
มันเออไหมอ่ะ
ก่อนไอ้ล็อกล็อกเก็ตนี่แม่ง
ไปขุดหิน ปล่อยให้ลิงมันตัดต้นไม้ไปเดี๋ยวเขามาเก็บทีหลังนะ
ก็พอมันต่อกันเอง
อ่า หินอยู่ตรงนี้เราไม่ต้องขุดแล้ว
โอ้ติดโดนนักเลยไอ้เฮีย
จริงๆเราให้ลิงค้ามันจะไวกว่าเนาะ
เฮ้ย
ไม้กับ
เนี่ย
เฮ้ย
เชือก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เฮียนี่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม้กับเชือก
แปลกๆเว้ยไปแล้ว
มาละ เฮ้ยหลุดเร็วจัง
โอเค ผมจะมาสอนวิธีทำให้ลิงมันคราฟของให้เราเนาะ
ไอ้เฮีย ขอสี่พันห้าเออสี่พัน
ก็โยนเหมือนเดิม
damage
แล้วกด spacebar ค้าง
ไม่ใช่อะไรแอดกูว่านะ
คุณโลกอะไรฮะ
เอาของมาอันนี้ไปทิ้งไกลๆ
เอาคนหลุดกูแป๊บเดียวหายเลยเกาะ
แล้วก็สอดลิงกด Q
เฮีย แม่งลิงโบเซกอะจึ๊กจึ๊กโดนหมดเลยเว้ย
แล้วก็กด เทนมันนะ แล้วก็มาตีแค่ทีเดียว ปล่อยลิงตี
ยังไม่พร้อมตีมึงนะไอหมูป่าหน้าโง่
ลิงมันจะตีเร็วกว่าเรานะเห็นไหม ยิ่งอัพเวล
ปกติมันเล่นแบบนี้
อืม
อัพเวลเยอะมันก็จะตีเร็ว
ตายเร็วกว่านี้เหรอ
มันโง่ไง
ตีเยอะกว่าเรา เห็นไหม speed เพิ่มเยอะมาก
กูแบกมาตลอดมึงบอกไว้แอด
โอเค ต่อไปใช้ถ่านสิบก้อนมาที่กองไฟ
คุยแตกหาย เป็นนรก
กดก็ไม่ได้อีกละ
ใส่ไม้
กดก็ไม่ได้อีกแล้ว
เดี๋ยวลิงมาตีให้เห็นไหม มันไม่ใช่ตีแค่อย่างเดียวนะ มันจะวิ่งมาใส่เรื่อยๆที่แบบมันสามารถทำได้ แล้วก็พยายามเติม
มันขวางกัน
เอ้ยโดนอีกละ
เรื่อยๆ
เฮ้ยเอ้ย
โอเค ผมจัดของก่อน เก็บแล้วก็เติม ยาเยอะนะ ขอเก็บไปไปสแต็กนึง
ได้ปะเนี่ย
ไม่เห็นขึ้นเลย
โอเค
ไม่ได้
ใช้ถ่านสิบเนาะ รอบหนึ่งได้สามก้อน
โอ้เป็นไม้แข็งอีกอ่า
โอเค รอบสุดท้าย
ไม่เชิญไม่ขึ้นเหรอ
เราเราก็จะทำเตา ใช้เตาได้แล้ว โอเค เก็บมา มาเติม โอเคได้เตามาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เราก็ทำอันนี้ปลดล็อกก่อนเลย
อ้อยตายไหน
กับดิน
อินเตอร์ดีกว่า ไม่มีสแกนต้องเล่นสแกนซะหน่อย
ใส่เข้าไป อืม อันนี้ต้องไปฆ่าสัตว์เนาะ โอเคกระจกเหล็กโอเคเตายังทำอะไรมากไม่ได้
ไม้นี่แข็งแกร่งจัด
ต่อมาสร้างเตาเสร็จโอเควางแล้วก็วางเอาไว้ก่อน
กินเก่าแล้วป่ะใช่ซีซั่นสี่ดูดิ
เราสามารถกด
กินเก่าที่ผ่านเลย
ผู้เล่นเก่า
คลิกขวาเพื่อแบบเอาออกได้เนาะ
น่าเก่งอยู่อันนี้มันอาจจะซ่อนพลังแฝงก็ได้
ไม่จริงเฮีย
เหมือนการ์ตูนนะเก่งแต่ซ่อน
เธอเธอละลายต่างเรื่องที่ได้มา
ขึ้นได้ไหมเอ่ย
โอ้ยเฮียควายไอสัตว์กู
สอนให้ลิงมัน
กูกำลังยิง
เฮ้ย
คราฟ
ไออันนี้อยู่นี่อยู่เว้ยไอชิวแบทอะ
โอเคนี่คือที่ซ่อมอาวุธ
แล้วกูกำลังเอาของออกแม่งเก็บต่อหน้ากูเลย
นี่ไงนี่ไง
ไอ้เฮีย
ทีมงานคุณภาพกูอยู่อ่ะ
มือต้องแบ่งปันมาดิมันอาจของขาด
เออ
อ่าที่เต็ม
โอเคเราสร้างเรือต่อเนาะเพื่อไปล่องเกาะ
แบ่งปันกันหน่อยนะฮะ น้ำใจคนไทยอ่ะ
ไปเรือเดี๋ยวเราลิงมาตีให้เสร็จก่อน
เออมันอยู่หน้าเลยอาร์ตถ้ามึงขึ้นสลิงไปเจออะ
โอเคเรือเสร็จบูปินใหม่มา
ดูดูไหม
ไหนเอ่ยอ้าวใบพัดยังไม่ปลดล็อก
อติมึงคืออะไรวะ
เป็นลูกบอล
สงสัยต้องน่าจะทำ
ใครเหยียบใส่ตาย
quest มั่งเดี๋ยวไปลงดันเอาลิงกันมาเอาลิงเพิ่มแล้วเดี๋ยวไปทำ
เฮียนี่ล้างกูอีก
เออแบ่ง
quest
แล้วไอ้สัตว์
ให้แบ่งปันเลย
มีอีกตัวมีอีกตัว
หมด
ไปภูมิไปลงดัน
หมดแล้วหมดแล้วสแกนไม่เจอ
เออไปยังไงพี่
มามาลงดัน
โคตรนาน
กูสร้างเรือเสร็จไม่เห็นได้ใบพัดเรือเลยวะ
ใบพัดเรือต้องรอป่ะต้องไปเก็บอะไรป่ะต้องไปเก็บแปรพิมพ์เขียวมาถึงจะได้กูไม่รู้พวกมึงเก็บให้กูไงกูเลยได้
ปะปะปะ
เชื่อหรอกกูนะ
ไม่ใช่จะได้กันง่ายๆนะใบพัดเรือ
อะไรเอ่ย
เอ้ยมึงเอาลิงมาด้วยดิ
เอ้าเวนมันต้องลิงมาหรอกเดี๋ยวเราก็ได้ลิงมาใหม่นี่ไงนี่ไงนี่สองฝั่งพยุงคนละคันโยกคนละคันโยกเฮ้ยมันกูไม่ได้อะ
ตียังตีด้านล่างนี่
อ๋อ
มาอยู่ตังนี้นะเว้ยอาร์ต
เอาตีหรือยังนี่
ลองตีดิเราต้องตีพร้อมกันหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงเปิดแล้ว
เออ ตี
หนึ่ง
เออได้ละ
นี่ไงตีละเออ
ไม่
โอ้เชี่ยจะ
ขวาเจอไหม
อยู่นอกวงอยู่ stabilizer มีไหน
ของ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  อู้
ยังไม่มาใช่ไหม
เจอลิงไหมพี่เจอลิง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 
มาเหี้ยอะไรอยู่นู่นเลยสัตว์พ่อมึงเกเบอร์จัง
นะ
มึงเอาอาวุธให้มันดิเอ้ยกูมีลูกธนูอยู่เว้ย
อันนี้นะ
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
ใส่ไงวะลูกธนูอ่ะ
ตอบกูหายเนี่ยไอ้เหี้ย
ลูกธนูมันใส่ไงวะภูมิ
มึงต้องมีธนูก่อน
เออมีธนูกับลูกแล้วใส่ไง
อ่ะ Sentinel เสียง Sentinel
มึงก็คลิกลูกธนูก่อนมึงเลือกช่องเลือกธนูแล้วมึงก็คลิก
เนี่ยยิงของ นะ
แล้วมึงก็คลิกออกมาข้างนอก
มันยิงโดนหัวดิ
เออแล้วไงต่อ
เออเออแล้วมันจะใส่เอง
ชาร์จเกาะยิงโดน
หมายถึงว่าเอา
เออได้ละได้ละได้ละ
เออนั่นแหละ
ไม่ได้ชาร์จเฉยแต่
เอ้ยลิงถือธนูแล้วอ่ะไปไปไปรัวต่อ ไปอีกถ้ำอีกสองถ้ำ
ต่อไปออกแล้วท่านี้หมดละ ท่านี้นุบว่ะ กาก
เนี่ย Sentinel ไอ้อาร์ตเสียง
นี่ไงถ้ำหนึ่งถ้ำหนึ่ง
มายิงผ่านหัวไปอยู่
นี่ไงต้องทำรูปคนไว้ กดตัวแล้วอ๋อกดตัว วี นะ emotion อ่ะ
เออไปทำอะไร ตรงกูมีที่เหยียบ
ยืนเนี่ยเออมิ อ่ะ
กูมีที่เหยียบคืออะไร
ไอ้อาร์ตหน้ามีหน้าหน้ามีหน้ากูเลยหน้าหน้าชิดเลย
กูมีที่เหยียบแล้วว่าต้องมาทำตรงนี้
ไหน
อ๋อมาทำตรงกู
หลังหิน
เหรอเหรอเหรอเออเออ
เออแล้วไงต่อวะ
เออตรงนี้แหละ มานี่
ไม่รู้
ก็คือเป็นสีขาวแล้วอ่ะ
มาเลย
นี่ไงตีตีสองฝั่ง
มา
อ๋อ ไม่ไม่ฝั่งเดียวเว้ยต้องแต่ว่ามีคนยืนรูปคนคนหนึ่งเว้ย ใช่ไหม
อ๋อได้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  มายืนไหมไม่กูยืนเอง มากูตีก็ได้ไหม
ไอ้นั่นแตกไอ้นั่นแตก มายัง
อ๋อได้ละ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 ต้องตีเรื่อยๆเว้ย
เก็บของอยู่เลย
อยู่นี่ดิ
โอ้มาได้ละได้ละ
มันมันมัน มันไม่เล็งเราละ
น้องวีเด้ย
มันไม่เล็งเราละ
ทางนี้ทางนี้ นี่ไงเหยียบ เปิดแล้วไปไม่ไป
ไปอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เอาบงเหรอ ขอบ
เออ
เฮ้ยหลังมีอาร์ตอาร์ตหลังมีสแกนสแกนเจอ หลังมาหลังมาหลังมา
ไหน
แถวแถวเนี้ยหายไปไหนไม่รู้ไม่คิดสแกนขึ้นใกล้ๆเลยอะ
อู้น้อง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 
ลิงเกือบตาย
เนี่ยวะ
ได้ไหมสงสัยทำนี้ไม่มีจริงว่ะ
เจอแต่ปูว่ะ
มีเสาสแกนไหมมีเสาสแกนไหมแถวเนี้ย
โอ้ยปูก็ดีว่ะตะปูของหายาก
ไปหลังเข้าหลังเข้ายัง
พวกนี้ถ้ามันดอกขวานดอกอะไรเต็มเลยเว้ย
ลงมาตะบูมาตะบูมา
ได้ลิงแล้วได้ลิงแล้วตัวหนึ่ง
ดาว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  อ่ะอ่ะซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยตรงตรงสบายเฮ
ลุมมันลุมมัน
หาย
เอาชนะเฉย
สร้างบ้านเล็กๆพอแล้วนะ
ได้อะไรอ่ะได้เบรกยาว
กูที่ส่องทางไกลมาแล้วว่ะส่องเปิดแมปเราไปส่องดิ
จองไง
ไอ้กูสอนคลิกคลิกค้าง
เล่นออกเทนสองเอาไอ้นั่นออกไปแล้วไอ้อาร์ต
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบอกไปละ ไอ้กัน
ถ้าได้แบบมันจะขึ้นไหมถ้ามันไม่ได้แสดงว่ามันติดภูเขาติดอะไรสักอย่างเอาเราไปส่องดู นี่ไง ครับเชือกไอ
อ่ะเดี๋ยวกูไปทำไอจี
เชือกสามอันแล้วเราจะได้
เอ ต่อ เบิร์ดค่อยเล่นใหม่
ใบเรืออยู่ที่ไอ้ quest นี่เลย
ไหนวะกูเห็นอยู่กับที่เนี่ยไม่เห็นที่ไหนเลย
มึงขี้ค้างนี่
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เออถ้าถ้า map ไม่ขึ้นแสดงว่ามันติดภูเขาเว้ยเดี๋ยวกลับบ้านไปค้าของก่อน มาไว้สำรวจ map อะแบบเราไม่ต้องไปเองไง ลิง damage มันเยอะอยู่แล้วเนาะมันมี skill combat ด้วยต้องให้มันตีเรื่อยๆจะได้ครับ พ่อค้า คลิกขวาเป็นการส่ง โอเคได้แปลนใบเรือมา สวย quest หมดแล้ว อันนี้สามารถเป็นถ้ำกับ อันนี้เป็นกล่อง กล่องเฉพาะตัวคนอื่นจะยุ่งไม่ได้ ซื้อมาแล้วกัน อันนี้เป็น ดัน ดันกระต่ายพันห้า โอเคผมถือกล่องกลับ ไอ้กล่องสมบัติของเราแบบเอาไว้ใส่แบบไม่อยากให้เพื่อนเปิดงี้นะ เอาไว้แบบสต็อกของเองผมก็ได้ใบเรือมาแล้วว่ะ
ทำไมยังไง
ทำ quest ไง ไปส่งเชือกให้มันสามอัน
นี่ไงกูบอกแล้วว่ากูอ่ะไม่ได้เอาไปเรือมาได้ยังไงพวกมึงอะทำ quest ให้กู แต่คุณทำ quest ให้กูแท้ๆแล้วมึงสองคนดูยังไง ฮะ
เออสอนละ เดี๋ยวให้มันคราฟหนังหมูอันที่สองอัน เดี๋ยวจะไปจนภัยต่อแล้ววะ ไปเกาะต่อไประเบิดมันต้องทำ quest ไหนวะ อ๋อนี่ไงธนูนี่ไงอยู่ด้านบนใช่ไหม
เออหนองบึง
มันมีสัญลักษณ์ธนูขึ้นมาละต้องไปต่อ โอเคได้ใบเรือแล้ว
เพื่อนกับเพื่อนกับพี
ครับอย่างนานอ่ะเดี๋ยวกูไปฉี่แป๊บนึงเดี๋ยวมา
ไปครับใครใครพูดเลย
ฮะกู
อะไร
บอกว่าเป็นเพื่อนกับพีดีถูกไหม
ไม่ไม่ไม่บอกว่ารับสกอร์แรกอยู่ไหมครับ
เหี้ยแล้วแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่า จากไหนเหี้ย
เชื่อกูเชื่อกู
พี่อยากยังรับสกอล่าอยู่ไหมครับเนี่ย
ไอ้ไอ้อันนี้ไม่ใช่พี่ชัด
ครับ
อันนี้แอม
ไม่ เอาแล้วคุยได้เป็นพี
บอกว่า
เอช พี เค ไหมอ่ะ
เป็นดิ ก็ไม่แอมก็เป็นพีจีเหรอ บอกแอมนั่นแหละเรียกบอกแอม เรียกคุณแอมนะ
โอเคแล้วครับไปเรือเสร็จแล้วเนาะ อยู่นี่
ศูนย์จุดเก้าอ่ะ ถ้าสมมติ เดือนหนึ่ง
กด spacebar เหมือนเดิม ได้แล้วไอ้ภูมิไปอีกอีกเกาะได้แล้ววะ
เดี๋ยวกูส่องกล้องก่อน เฮ้ยก่อนเราเราว่าว่าเฮ้ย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 ทำไมเกาะมันไอ้ไอ้มี่ทำไมหนองบึงมันย้ายไปโอ้ยทำไมเกาะมัน random เปลี่ยนใหม่อ่ะ
ไปยัง ไม่มัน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 เปลี่ยนแมปใหม่ไง
อืม